Garmin Forerunner เก้าสามห้า นะครับ เครื่องนี้อาการที่ส่งมาก็คือ อาขาที่ฝาหลังนะครับ แตกหักนะครับ นี่นะฮะต้องทำการย้ายอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ มาที่ชุดฝาหลังใหม่นี้นะครับ ก็เดี๋ยวทางร้าน ร็อคลีไบค์ ก็จะดำเนินการเปิดยกชุดหน้าจอย้ายอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ มาที่ชุดฝาหลังใหม่นี้ก็จะสามารถกลับมาใส่สายนาฬิกาได้ตามปกตินะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับของพลาสติกที่จะต้องแตกหักนะครับ ก็มีอายุการใช้งานนะครับ ดูได้จากสภาพน็อต นะครับที่เป็นสนิมนะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่ไว้ใจร้านร็อคลีไบค์เราก็ยินดีให้บริการต้องแจ้งให้ทราบเหมือนเดิมทุกครั้งว่าเครื่องทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับเขาไม่ได้ให้เปิดซ่อมการเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีกแต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกติ นี่คือข้อจำกัดของการเปิดซ่อมขอบคุณมากครับร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ